สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สไลด์เวย์ปั๊มแท็กนะคะ พาน้องๆ Talon ค่ะ มาทำกิจกรรมกัน
กิจกรรมอะไรพี่ skateboard เหรอ
เนี่ยที่หมูพีเล่นปะน่ะ ดูดิว
โอ้หมูพี
เดี๋ยวรอดู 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 ก่อนเริ่มเล่นนะคะ เดี๋ยวไปฟังพี่เขานะคะ อธิบายกฎกติกาการใช้สนามค่ะ
ค่ะกฎการใช้สนามนะคะ ข้อแรกที่สำคัญเลยการใส่ safety ลงสนามค่ะ แล้วก็ลำดับต่อไปก็คือใส่ให้ครบ ศอก มีข้อมือ มีหัวเข่า แล้วก็มีหมวกกฎการเล่นก็คือห้ามสวนเลน วิ่งตามเลน วิ่งตามลูกศร ก่อนจะข้ามสนามให้มองซ้ายมองขวานะคะ เพื่อลดความเสี่ยงอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในสนามค่ะ safety นะคะมีช่วงศอกค่ะ หัวเข่า แล้วก็มีมือสนับมือ แล้วก็มีหมวกค่ะ แนะนำว่าใส่ให้ครบนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุมา ถ้าเราล้มปุ๊บมือค้ำถ้าเราไม่ใส่ข้อศอก ศอกกระแทงออกมา ถ้าค้ำแรงหน่อยหัวไหล่ก็จะหลุด ถ้าไม่มีเข่ารับเข่าก็แตก อะไรที่งอได้หักได้หมดค่ะ มีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนี้
ค่ะหลังจากที่เราฟังกฎกติกาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใช้สนามจริงกันเลย
เอาพี่เรามีบอร์ดกันด้วยพี่
เรามีบอร์ดส่วนตัว เดี๋ยวรอดูค่ะ เดี๋ยวรอดู
พี่แคนไหน skateboard พี่
นั่นไง Noble Chair Noble Chair ที่น้องพีเล่นอยู่อ่ะ
เก้าอี้ก็แข็งแรงดีเหมือนกันนะเนี่ย
เพราะว่า Noble Chair นะ ทั้งแข็งแรง ทนทาน แล้วก็รับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโล
บ๊ายบาย
โอเค เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายกฎกติกาการเล่นนะ โดยเราจะแบ่งทีมทีมละ 2 คน เข็นเจ้าหมูพี ไปที่ธง Talon อันนู้น เห็นเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ถ้าทีมไหนใช้เวลาน้อยที่สุดจะได้รับรางวัลเป็นไก่ KFC 1 ชุด แต่ทีมไหนที่ใช้เวลามากที่สุดจะมีบทลงโทษ
โดดน้ำ
บอกจระเข้
อะไร
มากกว่านั้นมากกว่านั้น โอเค เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลย
ดูกันในเกม
ค่ะ แล้วเราก็ได้ทีมแรกกันแล้วนะคะ iPod Pro และ NTNC พร้อมกันไหม
ไม่พร้อมครับ
<laughs> ต้องพร้อมนะ จะนับแล้วนะ 5 4 3 2 ไป
รับน้ำหนักได้ถึง120 กิโลกรัม รับน้ำหนักได้มากมายทำให้พวกคุณเนี่ยสบายในการเล่นเกมได้มากขึ้น
90 ครับ
สบายให้ผมยังรองรับได้อีกหลายรอบอะใช่ไหมไปเขียนอีกรอบไป
รอบที่ 2 นะคะ 5 4 3 2 1 go
ที่ทุกคน นั่งได้สบายๆ ไม่ว่าจะเล่นเกมในโทรศัพท์หรือในคอมพิวเตอร์ก็ตาม
นี่โอ้ย
จับธงจับธง14 วิ
และทีมที่ 2 ของเรานะคะ ก็คือ ELES แล้วก็ Happy นะ เมื่อกี้ทีมแรกนะทำเวลาไว้ดีมาก เป็นไง เราคิดว่าจะเอาชนะได้เปล่า
ไหวไหวผมมีแผนผมมีแผน
สบายสบาย
มีแผน
สุดลับสุดลับ
ไปหน้าไปหน้านะหมูพี
ไปนะ ชนะชัวร์
พร้อมยัง พร้อมยัง 5 4 3 2 1 go
ไปน้องวิ่ง
เดี๋ยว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 
โอ้โห พวกนั้นมันช้าเกินเฮ้ย
มาเพื่อเป็นแชมป์ไป
พร้อมนะ
ปล่อยหมูพีไปแล้วแบบ
พร้อมนะ
ให้ เนี่ยเหมือนเดิม
ฮะ ฮะ
อะไรใจเย็นดิ
พร้อมนะ
คุยแผนอยู่
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
โอเค 5 4 3 2 1 go
ไป
Noblechairs เก้าอี้ gaming gear สำหรับ pro player มืออาชีพอย่างพวกเรา สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลกรัม สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 100
ไอ้หมู หมูพี่หนักเกินไปไหมน้อง และเราก็แข่งขันเสร็จแล้วนะคะ ได้เวลารวมแล้วนะคะ ทีมแรก iPod Pro และ NTNC ทำเวลาไป 32 วินาที
ช้าจัดเลยอ่ะช้าจัดเลยอ่ะ
และทีมที่ 2 นะคะ e l e s กับ Happy ทำเวลาไป 22 วินาทีค่ะ
โอ้ยเร็วเกินเร็วเกินเร็วเร็วไหมน้อง
แต่ ทีมที่ 2 นะคะทำผิดกฎกติกา เพราะว่าเราเน้นไปแล้วว่าให้น้องพีนั่งบนเก้าอี้นะคะ แต่ทีมนี้เขาขี้โกงเพราะฉะนั้นปรับแพ้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทีมผู้ชนะได้แก่ทีม iPod Pro และ NTNC ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษของผู้แพ้กันนะคะ แต่สุดท้ายนะคะต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะสไลด์เวย์ปั๊มแท็กและที่ขาดไปไม่ได้เลยคือเก้าอี้ Noblechairs ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ผู้ชนะของเราได้ไก่ KFC ไปเลย 1 ชุด เดี๋ยวเราไปดูผู้แพ้กันค่ะว่าจะโดนบทลงโทษอะไร อันนี้แหละค่ะบทลงโทษของผู้แพ้นะคะ เห็นช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงสงกรานต์เนาะน่าจะร้อนกันนะ ไป
หนึ่งสองสาม